ชุมชนตำบลตะปอน เป็นชุมชนเก่าแก่ มีอายุมากกว่า สี่ร้อย ปี มีประวัติศาสตร์อันยาวนานตั้งแต่สมัยอยุธยา จึงมีโบราณสถานและแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ เช่น พระอุโบสถโบราณวัดตะปอนน้อย ภายในพระอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อใหญ่ และมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่วิจิตรงดงาม สะท้อนเรื่องราววิถีชีวิตชุมชนตำบลตะปอนในอดีต มีรอยพระพุทธบาทผ้าที่ประชาชนให้ความเคารพนับถือ กองพระเจดีย์ทรายอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี และมีประเพณีที่สำคัญคือ ประเพณีแห่รอยพระพุทธบาทผ้า และชักกะเย่อเกวียนพระบาทผ้า
ประเพณีนี้เป็นวิถีชีวิตของชาวตำบลตะปอน เริ่มต้นจากจากการสืบหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตไปห้องสมุด เพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับประเพณีชักเขย่อเกวียนพระบาท ซึ่งมีน้อยมากจะมีบ้างก็นิดหน่อย
เราต้องลงพื้นที่จริง ๆ เพื่อไปสัมภาษณ์คนแก่หรือผู้รู้ที่อยู่แถวแถวนั้น
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณลุงแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมนะครับชื่อลุงการนามสกุลกรณีนะครับ เป็นประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอขลุง
ลุงการกรณีได้เล่าถึงที่มาของประเพณีชักเย่อเกวียนพระบาทให้เราฟังว่า ย้อนไปเมื่อครั้งสมัยรัชกาลที่ห้า ตำบลตะปอนเกิดทุกขเวทนาแสนสาหัส นาข้าวแห้งแล้ง เกิดโรคห่าระบาดจนหมดทางแก้ไข หลวงพ่อพร้อมชาวบ้านจึงพร้อมใจกันนำรอยพระบาทผ้าออกแห่ไปทั่วตำบล ส่งผลให้เกิดปาฏิหาริย์ เกิดฝนตก โรคร้ายที่กำลังระบาดก็หยุดไป จากนั้นเป็นต้นมาจึงได้ถือเป็นประเพณีปฏิบัติสืบต่อกันมา ที่เมื่อถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์ ชาวตะปอนจะต้องนำรอยผ้าพระบาทขึ้นเกวียน แห่ไปรอบตำบล แล้วแยกย้ายกันนำผ้าพระบาทไปทำบุญตามหมู่บ้าน ตั้งแต่หมู่บ้านตะปอนน้อย ไปจนถึงหมู่บ้านหนองเสม็ด จนไปสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ เมษายนของทุกปี นับว่าเป็นตำบลที่ทำบุญสงกรานต์ยาวนานที่สุดในประเทศไทย
อ้าวได้เลยจ้ะอ่ะอ่ะอ่ะลุก อ่ะลุกขึ้น
นี่หลักการเก่าตีนไม่มีเปิด เนี่ยไม่มีเปิด โยกได้เลยไม่มีเปิดเห็นไหม พอพอนั่นปั๊บเราก็กด กดนะกดมองตีนถีบไว้มองมาอย่างนี้ เห็นไหมพอมองคู่ต่อสู้ มีพิรุธปั๊บเราก็นับในใจกันพวกเราเนี่ยหนึ่งสองสามลุกขึ้นเด็กอืดไปเลย
เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของการชักกะเย่อเกวียนพระบาทคือ ท่าชักกะเย่อ ที่กำหนดตายตัวว่า แขน ขา และหลังตั้งตรง เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้เปรียบ จะมีการหยุดพัก โดยย่อตัวลง กดเชือกไว้ที่หน้าขา เมื่อพร้อมก็จะออกแรงดึงใหม่ ประเพณีชักกะเย่อเกวียนพระบาท ได้ประกาศขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยกระทรวงวัฒนธรรม ด้วยความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้านในการถ่ายทอดประเพณีที่มีมาตั้งแต่บรรพบุรุษให้กับลูกหลานชาวอำเภอขลุง ได้เป็นผู้รับไม้ต่อในการสืบสานประเพณีชักกะเย่อเกวียนพระบาทให้คงอยู่ต่อไป
อยากให้ทุกคนหันมาสนใจและใส่ใจภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชน
เพราะเป็นเรื่องใกล้ตัวของ เราเอง เพื่อที่จะได้อนุรักษ์และศึกษาประเพณีท้องถิ่นและประเพณีไทยให้อยู่คู่กับเราไปอีกยาวนาน